สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมี ตระกูลคูศรีนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียน กตัญญูหมายถึงการรู้สำนึกในบุญคุณหรือความดีของผู้อื่น กตเวทีหมายถึงการทำความดีตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา ครูอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณต่อศิษย์เพราะได้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีและมีความรู้ ศิษย์จึงควรสำนึกในบุญคุณ และควรตอบแทนด้วยการเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอน โรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกฝนให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้ นักเรียนจึงแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อโรงเรียน ด้วยการช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียนให้สะอาดเรียบร้อย ไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียน การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรฝึกปฏิบัติเป็นประจำเพื่อพัฒนาตนเอง การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ คือการทำจิตใจให้สะอาดปราศจากกิเลส สิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองขุ่นมัว ด้วยการสวดมนต์เป็นการทำให้จิตมีสมาธิ พุทธศาสนิกชนจึงควรสวดมนต์ก่อนเข้านอน ก่อนและหลังทำสิ่งต่างๆ การฝึกนั่งสมาธิเป็นการฝึกทำให้จิตใจให้สงบ การนั่งสมาธิโดยกำหนดนับลมหายใจเข้าออก เพื่อให้จิตใจเป็นสมาธิและผ่องใสบริสุทธิ์จากเรื่องเศร้าหมองต่างๆ การเจริญสติ ให้มีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา เมื่อคิดหรือทำสิ่งใดก็มีสติกำหนดรู้เท่าทัน ไม่หลงลืม ไม่พลั้งเผลอ ทำให้สามารถป้องกันความผิดพลาดในการทำกิจกรรมต่างๆ ชาวพุทธตัวอย่าง เป็นบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธ และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทางศีลธรรม ชาวพุทธตัวอย่างที่เราควรศึกษานะคะ มีสมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุขไก่เถื่อน สมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ประสูติเมื่อพ.ศ.
276 ในสมัยอยุธยา ทรงผนวชเป็นพระภิกษุตอนปลายสมัยอยุธยา พระองค์มีพระเกียรติคุณทางด้านวิปัสสนาธุระ วิปัสสนาธุระหมายถึงธุระด้านการเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นการปฏิบัติ เพื่อให้จิตใจสงบ ทรงคุณธรรมทางด้านเมตตากรุณา แม้แต่ไก่ป่า เป็นไก่ชนิดหนึ่งอาศัยในป่าโปร่ง เช่นป่าไผ่จะมีลักษณะปากเปลี่ยวและตื่นตกใจง่าย ซึ่งมีสัญชาตญาณที่ปราดเปรียวและตื่นคนก็ยังมาหากินรอบๆบริเวณวัดที่ท่านประทับอยู่ ซ้ำยังเชื่องและพากันมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ท่านได้รับการถวายสมญาว่า สังฆราชไก่เถื่อน สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร วชิราลงกรณราชาภินิตกรมนาจารย์ สุขุมธรรมวิธานธำรง อริยวงศคตญาณวิมล สกลมหาสังฆปรินายก เจริญ สุวรรณพุทโน ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. 2532 ถึง พ.ศ. 2556 สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นผู้ใฝ่พระทัยในการศึกษาวิทยาการต่างๆ ทรงเป็นพระมหาเถระที่มีความรอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม พระองค์ทรงมีผลงานด้านต่างๆ มากมาย เช่น งานด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ด้านการนิพนธ์ตำราเรื่องต่างๆ ทั้งที่เป็นตำราพระธรรมเทศนาและประเภททั่วไป พระองค์ยังทรงเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธตามพุทธปณิยาน พุทธปณิยานทั้ง 4 ประการ ได้แก่ ทรงศึกษาพระธรรมต่างๆ ทรงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ทรงเผยแพร่พระพุทธศาสนา ทรงปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา การทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว และบุคคลในโรงเรียน ตัวเราเองสามารถทำความดีตามหลักศาสนา ปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาท 3 1. การไม่ทำความชั่ว ได้แก่ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมยของผู้อื่น ไม่พูดโกหก การทำความดี มีความกตัญญูรู้คุณ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น พูดจาไพเราะกับทุกคน 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ด้วยการนั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้านอน มีศรัทธาและเคารพพระรัตนตรัย ด้วยการกราบไหว้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า นำหลักธรรมคำสอนมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต หมั่นทำบุญตักบาตร ปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธ มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ มีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย บุคคลต่างๆในครอบครัว ได้แก่พ่อแม่ ลูกสามารถทำความดีตามหลักศาสนา ลูกมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ มีความสามัคคีกันระหว่างพี่น้อง รู้จักช่วยเหลือกัน ใช้จ่ายอย่างประหยัด พ่อแม่มีความเมตตาต่อลูก อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี มีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพที่สุจริต เพื่อนำรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวมีความเสียสละ หมั่นบริจาคทาน การบริจาคทานหมายถึงการสละสิ่งของของตนให้ผู้อื่น ผู้ที่หมั่นบริจาคทานย่อมได้รับอานิสงส์หลายประการ เช่น ช่วยลดละความเห็นแก่ตัวภายในใจของตน ย่อมเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น สามารถคบหาสมาคมกับผู้อื่นได้ง่าย เป็นผู้มีสง่าราศี บุคคลต่างๆในโรงเรียน เช่น คุณครู นักเรียน สามารถทำความดีตามหลักศาสนา ครูอาจารย์มีความเสียสละ ซื่อสัตย์ วางตัวเหมาะสม มีความเมตตากรุณา มีความยุติธรรมในการปกครองนักเรียน และอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้ นักเรียนมีความกตัญญูและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ มีความสามัคคีกับเพื่อนๆ มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน ข้อตกลง กติกา กฎระเบียบในการอยู่ร่วมกัน ที่บ้าน เชื่อฟังพ่อแม่ เข้านอนตรงเวลา เลิกเรียนแล้วรีบกลับบ้าน เล่นของเล่นแล้วเก็บเข้าที่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ไม่ทะเลาะกัน โรงเรียน ตั้งใจเรียน มาถึงโรงเรียนก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ ช่วยกันรักษาสิ่งของของโรงเรียน แต่งกายให้เรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน ชุมชนไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะ แต่งกายเหมาะสมเมื่อไปศาสนสถาน ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นในห้องสมุดชุมชนหรือโรงภาพยนตร์ ไม่หยิบจับสิ่งของในพิพิธภัณฑ์ ไม่ปีนป่ายหรือถ่ายภาพไม่เหมาะสมบริเวณโบราณสถาน สิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น สิทธิคืออะไร สิทธิคืออำนาจของบุคคลที่จะทำสิ่งต่างๆได้ตามกฎหมาย เช่น พ่อแม่มีสิทธิ์ว่ากล่าวตักเตือนหรือลงโทษลูกได้เมื่อลูกทำผิด เสรีภาพคืออะไร เสรีภาพคือความเป็นอิสระของบุคคลในการที่จะทำสิ่งต่างๆได้ตามกฎหมาย เช่น เสรีภาพในการเลือกนับถือศาสนา เลือกถิ่นที่อยู่อาศัย เลือกประกอบอาชีพ เรามีสิทธิ์ คนอื่นก็มีสิทธิ์ จึงไม่ควรละเมิดสิทธิ์ของกันและกัน การยอมรับความแตกต่างของสังคม การยอมรับความแตกต่างของคนในสังคม ยอมรับในความคิดความเชื่อที่ต่างกัน ยอมรับในความสามารถที่แตกต่างกัน ยอมรับในรูปร่างหน้าตาของกันและกัน ยอมรับในความชอบที่แตกต่างกัน ลักษณะที่แตกต่างกันไม่ใช่สิ่งที่ผิด การยอมรับความแตกต่างของคนในสังคม จะส่งผลให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เด็กดีมีมารยาท มารยาทเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนควรปฏิบัติเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทย มารยาทในการแสดงความเคารพด้วยการไหว้ ไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้คุณครู ไหว้พ่อแม่ กราบพระ มารยาทในการเดิน การเดินตามผู้ใหญ่ เราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของผู้ใหญ่ ถ้าเดินตามหลังเราจะอยู่ทางซ้ายมือ แต่เดินตามหลังผู้ใหญ่ ถ้าเราเดินนำหน้าผู้ใหญ่เราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ แต่ว่าเดินนำหน้าของผู้ใหญ่นะคะ มารยาทในการยืน เราจะยืนเข้าแถวให้เป็นระเบียบ ไม่แซงหน้าผู้อื่น มารยาทในการนั่ง จะมีการนั่งเก้าอี้และนั่งพื้นนะคะ นั่งเก้าอี้ก็เท้าชิดนะคะ มือวางที่หน้าขา ควรนั่งต่ำกว่าผู้ใหญ่นะคะ มารยาทในการทักทาย เราจะทักทายด้วยการสวัสดีนะคะ มารยาทในการพูด เราจะพูดด้วยคำที่ไพเราะ มารยาทในการแต่งกาย ตามสถานที่ต่างๆนะคะ เราควรจะดูสถานที่และแต่งกายให้เหมาะสมเรียบร้อยนะคะ ถ้าเรามาโรงเรียน แต่งกายเป็นชุดนักเรียนนะคะ ที่เรียบร้อย ถูกต้องตามกฎกติกาของโรงเรียน ถ้าเราไปวัดนะคะ ก็แต่งกายให้สุภาพนะคะ กางเกงขายาวนะคะ หรือกระโปรงยาว เสื้อนะคะ ก็จะปิดมิดชิดนะคะ จะเป็นแขน3ส่วนหรือจะเป็นเสื้อคอปกก็ได้นะคะ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดของเราอยู่ในหน้าที่ 5 นะคะ ดูภาพเหตุการณ์ที่กำหนดนะคะ แล้วเติมคำตอบ 1 การกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์นะคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ ในป.1 นั่นเองนะคะ การกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์นะคะ มีอยู่ 3 ระดับนะคะ ระดับที่ 1 ก็คืออัญชลีอยู่ที่อกนะคะ วันทาอยู่ที่คิ้ว อภิวาทกราบที่พื้นนะคะ เราจะกราบทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท ครบ 3 ครั้งนะคะ เราจะมี 2 ระดับขั้นสุดท้ายนะคะ ก็คืออัญชลี วันทา และอัญชลี เป็นการจบการกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์นะคะ ในภาพแรกนะคะ เป็นการพนมมืออยู่ที่อกนะคะ เราจะเรียกว่าอัญชลีนะคะ ภาพที่2นะคะ เป็นการไหว้อยู่ที่คิ้วนะคะ เป็นการไหว้อยู่ที่ระดับคิ้วนะคะ เราจะเรียกว่าวันทา ภาพที่3นะคะ เป็นการกราบอยู่ที่พื้นนะคะ เราจะเรียกว่าอภิวาท ข้อที่2นะคะ การทำบุญตักบาตรนะคะ ขั้นตอนในการตักบาตรก็คือมี4ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่1 จัดเตรียมอาหาร ขั้นตอนที่2 ถอดรองเท้าก่อนใส่บาตร ขั้นตอนที่3 ใส่อาหารลงในบาตร ขั้นตอนที่4 น้อมตัวลงไหว้พระสงฆ์ และรอรับพรจากพระสงฆ์นะคะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนนะคะวาดภาพเหตุการณ์สำคัญของพุทธประวัติตอนที่ตนเองชอบนะคะ แล้วเขียนอธิบายภาพ และตอบคำถามของคุณครูนะคะ เป็นภาพพระพุทธเจ้านะคะตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเองนะคะ เราจะเขียนในเหตุการณ์นะคะว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ ถ้าใครวาดภาพไม่ได้นะคะ สามารถปริ้นภาพนะคะ แล้วก็มาแปะได้นะคะ ความสำคัญนะคะ พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรนะคะ ด้วยการนั่งสมาธิทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นพระองค์เสด็จไปตามที่ต่างๆ เพื่อแสดงธรรมโปรดประชาชนทั้งปวง หน้าที่ 7 นะคะ เราทำความดีตามหลักพระพุทธศาสนาได้อย่างไร การทำความดีของลูก 1. กตัญญูต่อคุณพ่อและคุณแม่ 2. เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อและคุณแม่ ข้อที่ 3 ช่วยคุณพ่อและคุณแม่ทำงานบ้าน การทำความดีของนักเรียน 1. กตัญญูต่อครูอาจารย์ด้วยการตั้งใจเรียนและเชื่อฟังที่ครูสอน 2. ขยันหมั่นเพียรและตั้งใจเรียน 3. ช่วยเหลือและสามัคคีกับเพื่อนๆ เมื่อนักเรียนทำความดีนักเรียนรู้สึกอย่างไร รู้สึกภูมิใจในตนเองเพราะทำให้คุณพ่อและคุณแม่ภูมิใจ รู้สึกอยากทำความดีกับทุกๆคน การบ้านของเรานะคะก็จะมีหน้าที่ 5 6 7 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของมารยาทชาวพุทธนะคะ นั่นก็คือ การไหว้ การยืน การเดินนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย